สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนจ้า บอนเก่าไร้นามนะจ๊ะ อันนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่ามันกลายพันธุ์หรือว่าเขาเพาะเองก็จะเออยังไม่มีนามนะคะ ชื่อของเขา อันนี้คือบอนเก่านะคะ บอนเก่าไร้นาม เขาจะยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ยาวๆ แล้วก็มีหู มีหู ใบนี้มีหูตั้งหลายตั้งหลายหูนะคะ อันนี้คือเขาเรียกหูนะคะ หูบอนจ้ะ หูบอนไม่ใช่ว่ามีทุกชนิดนะจ๊ะ บอนบางตัวก็ไม่มี อันนี้มีสี่กี่อันเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้ามีตั้งห้าหู <laughs> ของเขาจะพื้นนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มๆเอ้ยสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีเขียวบ้าง ถ้าเขียวก็จะเป็นเขียวขี้ม้า เขียวอ่อนๆเหมือนกันนะจ๊ะ ลักษณะใบก็จะเรียวแล้วก็ยาวนะคะ สะดือของเขาจะมีสีแดงจุด ทุกใบนะคะ จะมีสีแดงจุดๆ ด้านหลังใบก็เหมือนอย่างที่พี่อังให้ดูเลย โครงของเขานะคะ กระดูกสันเขาจะยาวจนถึงปลายเลยนะคะ นอกนั้นก็จะมาถึงแค่ครึ่งใบ นะคะ แหลมเลยนะคะ แหลมยาวเลยจ้ะ ลักษณะลำต้นเขาก็จะเป็นสีออกเอ่อน้ำตาลเข้มจนถึงดำนะจ๊ะ บางใบถ้าเป็นใบที่อ่อนๆอยู่ยังไม่กัดสีก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะจ๊ะ ซึ่งก็สวยไปอีกแบบนะคะ แต่ยังไม่กัดสีเท่าไหร่ ถ้ากัดสีแล้วเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะ ซึ่งจะมีสีแดงนะคะ สีแดงเป็นริ้วๆๆๆอย่างนี้เลยค่ะ ลักษณะแบบนี้ก็คือบอนเก่าไร้นาม มีหูใต้ใบ เติมเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งมีหูใต้ใบจ้า กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ไม้มงคล เลยจ้า